ท่านผู้ชมครับมีประเด็นน่าสนใจเรื่องของกรณีการเตือนภัยนี่อะไรใหม่ๆหรือบางทีเก่าแต่อันนี้ก็ต้องตอกย้ำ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 
ค่ะ
call center มิจฉาชีพออนไลน์นี่ ข้อที่หนึ่งนะผมอยากจะบอกท่านผู้ชมจริงๆไอ้ที่มันน่ากลัวที่สุดตอนนี้กับชีวิตประชาชนมันมีอยู่สองเรื่อง
ค่ะ
หนึ่ง call center มิจฉาชีพออนไลน์มาทุกรูปแบบตั้งตัวแทบไม่ทันกับอีกประการหนึ่งคือพนันออนไลน์
อืม
พนันออนไลน์เนี่ยร้ายแรงมากๆเพราะอะไร เราเคยได้ยินใช่ไหม โจรปล้น10 ครั้งยังดีกว่าไฟไหม้บ้านครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แต่ไฟไหม้บ้าน10 ครั้งก็ยังดีกว่าติดการพนัน
อืม
เพราะมันสามารถจะไปกู้หนี้ยืมสินมันยิ่งกว่าบ้านที่ไฟไหม้ แล้วเมื่อก่อนมันมีบ่อนใช่ไหม
ค่ะ
เวลาจะเล่นคนติดการพนันต้องเข้าไปเล่น เดี๋ยวนี้ มันอยู่กับเราทุกที่เลย จะเล่นที่ไหนก็ได้มันมีมือถือ ไอ้พวกแอปพนันออนไลน์ไอ้ที่บอกเว็บพนันออนไลน์ที่เป็นประเด็นกันอยู่ตอนนี้เนี่ยหมวยสังเกตเลย
ค่ะ
ชิงทองปล้นร้านทองปล้นธนาคาร100 คน 99 คน
ติดพนันออนไลน์ อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
นี่มันเรื่องจริงเพราะฉะนั้น บอกเพื่อจะส่งต่อไปถึงประเด็นเรื่องเกี่ยวกับมิจฉาชีพออนไลน์เพราะพนันออนไลน์เป็นมิจฉาชีพออนไลน์แบบหนึ่งท่านผู้ชม จับบอล10 บอลเลย ยังไม่สำคัญเท่ากับว่าทลายเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์สักเครือข่ายหนึ่งจริงๆ ท่านผู้ชม อ่ะ เตือนเรื่อง call center กลับมามีอารมณ์สักนิดหน่อย
ค่ะ
เตือนภัย call center แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กสทช.และพนักงานผู้ให้บริการมือถือนี่ง่ายมาก อาทอจาก ค่ายจุดจุดจุด คุณมาเปิดเซมหรือเปล่า เอาเปล่านะ เอ้ยมีคนเอาของคุณมาเปิดเอาบัตรคุณมาเปิดนะ จะแจ้งความไหมเพราะมีการเอาไปดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการทำผิดฟอกเงินใช่ไหม
ค่ะ
แจ้งความไปแจ้งความเลยที่ตำรวจหรือไม่อย่างนั้น ก็แจ้งออนไลน์ได้เลย
ค่ะ
แจ้งออนไลน์ปุ๊บเรียบร้อย
อืม
เหมือนกับกรณีอ้างเป็นกรมที่ดินอ้างเป็นสรรพากรอ้างเป็นอะไรต่อมีอะไร ดูดเงินท่านผู้ชมหนึ่ง อ้างเป็นพนักงานเครือข่ายมือถือสอง อ้างเป็นเจ้าหน้าที่กสทช.นี่เขาเตือนแล้วท่านผู้ชม หลอกว่าผู้เสียหายเปิดใช้บริการซิมมือถือในพื้นที่อย่างเชียงใหม่ตากหรือจังหวัดอื่นๆที่ห่างไกลจากเหยื่อ
และถูกนำไปใช้ทำผิดกฎหมายต่างๆรวมถึงถูกนำไปใช้หลอกลวงผู้อื่นก็จะบอกผู้เสียหายบอกว่าถ้าไม่ได้เป็นผู้เปิดซิมก็ให้ไปแจ้งความที่โรงพักที่ถูกเปิดใช้งานแต่ถ้าเดินทางไปไม่ได้สามารถแจ้งความออนไลน์ได้ผ่านทางช่องทางไลน์ของสถานีตำรวจค่ะทีนี้พอหลงเชื่อติดต่อไปที่ไลน์ของสถานีตำรวจซึ่งเป็นไลน์ที่มิจฉาชีพปลอมขึ้นมา ระหว่างการติดต่อนะคะ ผู้เสียหายก็จะได้รับแจ้งว่าเกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน ต้องโอนเงินที่มีอยู่ในบัญชีมาให้ตรวจสอบ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ แล้วก็ข่มขู่ด้วยนะคะ ห้ามไม่ให้ผู้เสียหายแจ้งหรือว่าติดต่อไปที่บุคคลอื่น ระหว่างการโอนเงิน มีการส่งเอกสารราชการปลอมให้กับผู้เสียหายด้วย
สร้างสภาพแวดล้อมเหมือนคุยกัน
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคุยกันอยู่ ให้เป็นบรรยากาศเหมือนอยู่ในสน.จริงๆ
นี่ท่านผู้ชม ระวังจริงๆนะท่านผู้ชม โดยเฉพาะหมายเลขที่โทรมาจากต่างประเทศปัจจุบันจะมีเลขหมายบวก697ให้ตั้งสติอย่าตื่นตระหนก อ่ะนี่เขาก็เตือนกันได้ทุกวันแหละอันนี้เป็นอีกมุกหนึ่ง ไปเปิดซิมหรือเปล่า
แล้วเปิดที่เชียงใหม่ที่พื้นที่ห่างไกลอะค่ะ